อ่อนเดี๋ยว
ปาตะกี้
จอยไม่ได้เก่งกลาง
นักขอได้ไร นักขอเก่งขอมือเออ
แขนนี่มันต้องสุดย้ำสมมติว่านี่เฮ็ดจังซี่เฮ็ดจังซี่มันก็ดู นี่แม่ เหยียดมานี่สุดๆแขนโค้งติแขนส่งติ นี่นะอันนี้มันชิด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 จังซี่ ชิดชิดกลางตัวนี้ลูกชิดแม่เอา
มือติดกันไม่รู้มือติดกัน
มันห่างนิดนึงเพราะเป็นกลางพี่ ดึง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  ดึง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  นี่นี่นี่ ฟ้อนเห่าเห่าหมอลำเฮามันก็มี ถ้ามาตรฐานอีหยังดอกว่าจะฟ้อนเห่า
เวลานับของลูกเป็นอะไรใช่ไหม1 2 3 4 5 6 7 8 3
ยอมรับขอบคุณสั่งผู้ตัดให้นะครับรวดเร็วทันใจดีสั่งได้บ่พออาทิตย์ซ้ำแม่นบ่
3
3 มื้อ ที่ได้มีชุดเพชรใส่ เดี๋ยวนี้เพิ่นได้ออกตะลองเพลงเพราะช่วงล่ำก็หันใส่ชุดเพชรรุ่นพี่ก็เกรงใจ รุ่นพี่เพิ่นก็ใส่ของเพิ่นคือกัน
มันจะเป็นผมแบบว่าเนี่ย
แม่มีผม
บ่ต้องตัดหลายชุดดอกตัดชุดเดียวเพราะปีหน้านี่ใส่บ่ได้เด้นี่
บ่ได้แล้วมันใหญ่แล้ว
เด็กอายุ13 14 ปีกำลังยืดทาง แต่งหน้าเอง
ก็จะจีบอันนี้ยากนะ
ถ้ามือนั้นในเรื่องลูกยังสิขึ้นไปร้องเพลงเอาแป้งตบใส่มือ
ขอบคุณนะครับ
ถึงเวลาเรา ถึงเวลาเมื่อนาทีเรานอน ท่องเพลงของเจ้าของมือนี้ท่องเพลงบ่
ท่องครับ
ท่องกันนั้นเปล่าได้พอสิ พอเวลาบ่หลายนี่พอยากงาน
ขอบคุณลุงอิดขอบคุณพ่ออิดกัน
ขอบคุณครับ
คอยมักไล่นะคอยมักไล่มันเป็นไร
สวัสดีลูกหลาน
เมวิท
มาเอาเก็บกว่านี้
กินข้าวไปหรอ
เบิ่งนี้ดีตัวย่ำตักเข่าไปนั่งกินนั่งกินนั่งแดงหนา
กินผู้เดียวดีแล้วลูกอยู่จังสันล่ะ
เออเบิ่ง
พ่อ ดูแลตัวเองไปอาบน้ำคือโฟกัสหน้าที่ของเจ้าของอย่าคิดว่าสิอยากไปอยากม่วนน้ำมูมันสิหยามได้ลูก ถ้าน้องมีแต่ความคิดว่าโอ๊ย ไปอยู่น้ำมูหลายๆมันม่วนนี่ มันสิหยาม มันสิเอาความม่วนเป็นหลักบ่ได้ได้ลูกเขาต้องเอาหน้าที่เขาเป็นหลัก
แล้วแม่มีถุงสุดแม่เสียมาให้ แม่มีหลาน
แยกไปหัด
พี่น้อง
โอ้ยอ่านออกใหม่นิดหน่อยเรื่อย
มื้อนี้
กันเจ้าให้
สู้กับปัญหารายวันแบบคักอีหลี เดือนมีนาจาก ช่วงวันที่10เป็นต้นมาเนี่ยเดินทางข้าม300-400 กิโล เดินทางข้าม300-400 กิโล มาที่นี่ก็ ปัญหาเรื่องรถพังรถเสีย มันต่อกันซึ่งมันก็เป็นปกติอยู่วงอื่นกับห้างกับพังคือกันแต่ว่า ของเฮามันบ่เป็นหยังมาจักเทื่อเนาะมาเป็นพร้อมกันเทื่อเดียวคือเดือนมีนา ซ่อมรถเมื่อวานนี่ก็ เมื่อละ50,000 30,000 40,000ซ่อมคันนี้ห้างคันนี้ซ่อมคันนี้ห้างคันนี้ ซึ่งรถที่มันค่อนข้างที่สิอ่อนแอนะก็คือรถบัส เพราะว่ารถ อย่าว่าผมจมให้ฟังเด้อพี่น้องผมระบายผมเบาซื่อดอก ครับ เพราะว่ารถที่มันอ่อนแอก็คือรถบัสมันเป็นรถเก่า ส่วนรถบรรทุก รถ6 ล้อรถ10 ล้อรถเวทีนะเป็นรถใหม่ ก็บ่ค่อยมีปัญหานะครับ แล้วก็ที่สำคัญตอนนี้คือมันต้องทำเวลาคันห้างปุ๊บเนี่ยคือมันเสียเวลา แล้วก็หารถเซาในหน้าที่ฉุกเฉินเนี่ย มันยาก เพราะตะลนห่างคันหนึ่งปุ๊บ มื้อนี้ผมบ่ได้นอนเลยนี่มื้อนี้มืดมือเลยบ่ได้นอนเลยมาจากสกลนครมาฮอดบ้านขอนแก่น 7-8 โมงก็บ่ได้นอน มาแก้ปัญหาเรื่องรถ ไอ้โลกไว้แต่งโต ครับผม ที่แรกผมมาสิเอิ้นบึงกับกาฟิวกับน้องน้ำมนต์มาไหลแต่ว่า ผมก็ได้หายใจว่าหั่นนี่ มาฮอดแล้วตอนนี้ รถบัสคันหนึ่งก็ยังมาบ่ทันได้ฮอดแดนเซอร์ก็ต้องแก้ปัญหาเฉพาะหน้า แดนเซอร์ขาดอยู่ประมาณ10 กว่าคนเพราะว่าติดอยู่รถคันนั้นนะครับเดินทางอีกประมาณ น่าสิประมาณอีก 40-50 โลก็คงสิมาฮอด 4-5 ทุ่ม 4-5 ทุ่มนี่คือผู้ใดเขาเมื่อยก็บ่ต้องให้เขาเฮ็ดงานก็ได้ดอกพี่เพชรเรียกตูนเขา